สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ที่ร้านจ่าจึ๊บุรีรัมย์นะครับ ไม่ได้มา โอ้นานอยู่นะครับ น่าจะครึ่งปีแล้ว โอ้นานมากเลย ไม่มีเวลาได้มานะครับ คลิปนี้ก็เลยจะพามาดูสักหน่อยนะครับ ว่าร้านเขาเป็นยังไงบ้างแล้ว มีรถคันไหนขายบ้างนะครับ ร้านนี้ก็จะอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อยู่ติดถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองกมที่ 15 นะครับ ออกจากตัวเมืองมาประมาณ 15 กิโลครับ ร้านก็จะอยู่ติดถนนเลย เนี่ยมารอบนี้เขาก็พัฒนาหน้าร้านนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ถมดินนะ น่าจะเอารถมาโชว์ข้างหน้าครับ แต่ก่อนมันจะเป็นคลองนะครับ มันจะเป็นร่องน้ำ ตอนนี้เขาก็นี่ครับ หน้าร้านนะ วางท่อถมดินแล้ว เอาใครที่ชมคลิปแล้วนะครับ สนใจคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะมี รถโม่โชว์อยู่นะครับ กับรถเกี่ยวนะ6 ล้อ ฮีโน่ครับ รถโม่นะ อันนี้ก็รถเกี่ยวสัก ขายครับ น่าจะทำสีให้ใหม่นะเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูข้างในครับ โกบี ขายทุกคันนะครับเนี่ยเห็นคันไหนก็สนใจก็โทรเลยครับ SK 70คันนี้ก็ขายครับ โกบี SK 70ข้างหลังก็จะโล่งแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเป็น พวกหัวพวกซากรถนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้น่าจะตัดขายไปหมดแล้วนะ จะเป็นพวกซากรถยนต์นะครับ ตรงนี้ นี่โคมัสุ PC 60ขายเหมือนกันครับ แถวนี้ก็ยังมีครับ เนี่ยทางอุ้มรถเกี่ยวคูโบต้านะ ขายนะครับ ขาย โอ้หลายใบเลยครับ เนี่ย อันนี้หัวลากนะ เดี๋ยวไปดูครับรุ่นอะไร กำลังทำอะไรเนี่ย เช็คอยู่นะ ฮีโน่ โอ้โหเบิ่มเลย คันนี้รถโม่ อันนี้ก็ฮีโน่ครับ น่าจะเช็คอะไรอยู่สักอย่าง เนี่ยเห็นถอดครับ อู้เครื่องใหญ่มาก อันนี้ก็อะไรคูโบต้าอีกแล้วนะครับ เนี่ยนี่จะเป็นชุดคอนะ ชุดคอกับชุดไอ้โครงพวกตะแกรงร่อนนะครับ เยอะมากนะอะไรคูโบต้านะ ต่อมาก็นี่เลย6 ล้อดำ ยางเก้านั่นเนี่ย เกียร์ไปไหน ผมไม่แน่ใจว่าเขากำลังเช็คอยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้ แต่ก็น่าจะขายนะ อ๋อเกียร์อยู่นี่ครับ ขายครับ ขายเหมือนกัน อันนี้เดก้าครับ ขอบอะไรเนี่ยทำไม ล้อใหญ่เบิ่มเลย ขอบ20นะ แต่น็อต6รูเองครับ เดก้า เครื่องเกียร์อยู่ครับ อันนี้ รถดำยางเก่าหรือเปล่า ใช่ครับรถดำนะ เขาขายทุกคันนะครับ ใครสนใจก็ มาดูนะครับ มาดูเอาเลย ต่อรองราคาหน้างานนะครับ นี่คันนี้ดำยางเก้าฮีโน่ มีคอกด้วยครับ ภายในมีเบาะใบเดียวครับ ต่อมาครับคันนี้ รถดำเหมือนกัน รุ่นอะไรเนี่ย NPR หรือเปล่า NPR ครับ 6 ล้อดำ น่าจะ115นะตัวนี้ ภายในครับ NPR นะครับคันนี้ เราข้างหาย ดำอีกคันหนึ่งครับ น่าจะมาจากที่เดียวกันเนี่ย อันนี้เป็นหัวการ์ตูน NPR หัวการ์ตูนครับ สภาพก็พอๆกันเลยนะครับ ภายในครับ ผมไม่รู้ว่าเขา แยกหรือเปล่านะครับ ตามสภาพก็ขายหรือว่าแยกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ต้องโทรมา ใครสนใจก็โทรมานะครับ โอเค เดี๋ยวดูคันต่อไปเลยครับ อีกคันหนึ่งครับ นี่ก็น่าจะมาจากที่เดียวกันเลยนะครับ ชื่อเหมือนกันเลย ตัวนี้สวยหน่อยครับ เป็น115นะ น่าจะใช้งานได้นะคันนี้ ดูภายในหน่อยครับ โอ้โห เอา NPR 115ฝั่งนี้ก็เริ่มโล่งแล้วนะครับ แต่ก่อนจะมีรถเยอะอยู่นะ น่าจะโดนชำแหละโดนขายไปบ้างแล้วนะครับ ก็มีเท่าที่เห็นนี่นะครับ นี่รถโม่นะสี่ล้อ อันนี้รถโม่เล็ก สี่ล้อครับ ทรงคล้ายๆรถเกษตรนะ เคนก็มี นี่กระบะครับ รถโม่อีกคันนะ ตัวนี้จะเป็น10 ล้อเลย โอ้เริ่มเทิมเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นล้อรถเกี่ยวครับ ล้อแท็กยาง นี่ต้องมาเลือกดูนะ มีหลายสภาพมากเลยครับ เนี่ยล้อรถเกี่ยว
ไม่ใช่ตอนนี้มันไทย
นี่ครับล้อยาง ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มีแต่พวก อะไรที่เขารื้อออกมานะครับ โอเค ตอนนี้ก็ หมดแล้วนะครับ ข้างหลังนี้ก็ชำแหละขายหมดแล้ว เศษเหล็กนะ จะมีแค่พวกพลาสติกนี่ครับ ที่เป็น ที่เขารื้อจากพวกหัวนะครับ ข้างหลังนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ได้พามาอัปเดตร้านจ่าจึ๊กให้ดูนะ หลังจากที่ไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะพามาดูเรื่อยๆนะครับสำหรับที่ร้านนี้ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ